ระทึกเรือโดยสารและขนส่งสินค้าเกาะเต่าเกิดเพลิงไหม้กลางทะเล เมื่อเวลา 6:40 น.ของวันที่ 4 เมษายน 2567 ได้รับแจ้งว่าเรือโดยสารชื่อเกาะเจริญ 2 เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ตัวเรือ สถานที่เกิดเหตุอยู่บริเวณอ่าวฉลกบ้านเก่า ตำบลเกาะเต่า อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ห่างจากฝั่งประมาณ 2 ไมล์ทะเล บนเรือมีผู้โดยสารจำนวน 97 คน และคนประจำเรือจำนวน 11 คน หลังรับแจ้ง เจ้าหน้าที่จากหลายฝ่ายได้เข้าช่วยเหลือลำเลียงคนที่อยู่บนเรือออกทั้งหมด พร้อมประสานเรือที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ได้เข้ามาช่วยฉีดน้ำดับไฟ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้นำผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นเกาะเต่าได้อย่างปลอดภัย โดยมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยและสำลักควันไฟ 4 คน เจ้าหน้าที่ได้ส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเกาะเต่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่ในโลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าแพรพัทริญญา ได้นำคลิปเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุมาเผยแพร่ พร้อมระบุข้อความว่าเช้านี้ที่กลางทะเล เรือเกาะเต่าไฟไหม้ พี่ที่ทำงานชั้นอยู่บนเรือลำนี้ต้องกระโดดน้ำหนีตายกัน ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ โดยภาพในคลิปเป็นช่วงที่ไฟกำลังโหมหนักบริเวณใต้ท้องเรือ กลุ่มควันพวยพุ่งและไฟกำลังจะลุกลามมาถึงห้องโดยสาร ขณะที่ผู้โดยสารอยู่ในอาการตื่นตระหนกกำลังสวมเสื้อชูชีพ อพยพหนีตายมาอยู่บนที่สูงของตัวเรือ เพจ Facebook ฝันดีฝันเด่นใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ได้ทำการไลฟ์สด สภาพตัวเรือที่ถูกไฟไหม้ทั้งลำ สินค้า รถยนต์ รถจักรยานยนต์ที่อยู่ในระหว่างเรือถูกไฟไหม้ทั้งหมด และเรือยังมีกลุ่มควันและความร้อนสะสมอยู่ เจ้าหน้าที่ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงไปที่ตัวเรืออย่างต่อเนื่อง โดยทางเรือหลวงอ่างทองจะส่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงพร้อมด้วยสารเคมีดับเพลิงเข้าพื้นที่เพื่อมาดับไฟ ด้านพันตำรวจเอกโชคชัยสุทธิเมธผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะเต่าเปิดเผยว่าจะเปิดศูนย์ให้การช่วยเหลือผู้โดยสารที่มากับเรือลำที่เกิดเหตุมาลงทะเบียน พร้อมแจ้งทรัพย์สินที่ติดตัวมาว่ามีความเสียหายหรือสูญหายอย่างไร เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือต่อไป และประสานศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 8 เข้ามาเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสาเหตุการเกิดไฟไหม้ครั้งนี้ต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน